สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงเล็ก100 ตารางวานะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน น้ำไฟครบ วิวเขาสวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ แยกมาจากถนนหมายเลข 3049 ประมาณ 2 กิโลเข้ามาก็จะเป็นถนนลาดยางต่อด้วยคอนกรีตนะครับ เป็นถนนที่เข้ามาทางคลองมะเดื่อ มีทั้งหมด 3 แปลงนะครับ อยู่ที่ตำบลสาลิกา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ แปลงละ 100 ตารางวา ราคาขาย แปลงละ 950,000 บาทนะครับ นี่ก็คือแปลงแรก แนวเขตแดนก็จะเป็นเสาปูนตรงนี้ ยาวตรงไปนะครับ ที่มีเชือกมัดไว้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากเขื่อนขุนด่านปราการชลประมาณ 6.5 กิโล ตลาดนครนายก 18 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 87 กิโลนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นตรงนี้ก็จะมีรั้วที่เป็นตะข่ายเหล็กล้อมไว้อย่างชัดเจน ส่วนตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะนะครับ ติดถนนสองด้าน ส่วนแปลงที่2กับแปลงที่3ติดกันนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นเสาปูนตรงนี้ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตทุกแปลงนะครับ มีทั้งหมด 3 แปลง แนวเขตแดนของแปลงที่2ก็จะเป็นเสาปูนแดงๆตรงนี้นะครับ ส่วนแปลงที่3ก็จะเป็นแนวเขตแดนตรงเสาไฟฟ้า ถนนคอนกรีตตรงนี้นะครับ ก็จะทำต่อไปประมาณสิ้นปีนี้หรือปีหน้านะครับ ทางหน่วยงานอบต.ก็จะมาทำถนนยาวเข้าไปถึงทางด้านในเลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆเหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านพักอยู่อาศัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนของแปลงที่3นะครับ ยาวตรงไปถึงทางด้านใน เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยทุกแปลงนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ น้ำไฟก็มีให้ครบ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ